เล็บเราจะตัดยากใช่ไหมเพราะเล็บเราหนาใช่ปะ
ใช่ครับ
เตรียมใจไม้ยังว่าหนังอะเจ็บ
อ่า
หืม
เดี๋ยวมันตัดหนังออกใช่ไหมครับ หรือว่าไง
ไหนยกไม้พี่หน่อย หนังจบ
แล้วเล็บไม่ต้องตัดเหรอ
พี่เอื้อนจะไม่ตัดเล็บลูกค้าออกเนาะเพราะว่าถ้าเราตัดเล็บลูกค้าออกอะค่ะเล็บมันจะเป็นร่อง
อืม อืม
ทีนี้เสร็จ พี่จะเอาแต่หนังออกน้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องเล็บขบ น้องมีปัญหาคือเป็นหนังก้อน
แต่มันแดงๆมันอักเสบนี่คือไม่ใช่เล็บขบใช่ไหม
มันก็เป็นหนังเหมือนกัน
บางทีมันก็ เจ็บๆหน่อย
แต่ข้างนี้หนูไม่ได้เป็นหนังนะแต่ว่าพี่เอื้อมจะเคลียร์ให้ดูว่าเราจะต้องตัดเล็บแบบไหนเนาะเราหาตะไบเล็บให้มันบางนะคะแล้วหนูก็ตัดเฉพาะ ด้านหน้า อย่างนี้ห้ามเข้าโค้งเข้าไป ดีที่เราเป็นคนไม่ชอบงัดแงะ ถ้าหนูเป็นคนชอบงัดแงะนิ้วนี้หนูก็จะขบ เหมือนกันเพราะอันนี้ที่พี่เอื้อมขอถ่ายก็เพราะว่ามันมีเศษสีดำถ้าผู้ชายอ่ะเขาเห็นสีดำปุ๊บเขาจะตัดเข้าไปเลย
ๆอ๋อ
พอก็ตัดเข้าไปทีนี้มันก็จะลึกเข้าไปลึกเข้าไป แล้วมันก็จะทำให้เราเป็นเล็บขบเหมือนอย่างนี้ เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายบางคนเราก็จะตัดส่วนนี้เข้าไปเลย
อืม
ถ้าตัดอย่างเงี้ยคือผิดหนูจะทำให้เราเป็นเล็บขบ
บางทีผมก็เคยตัดนะ <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้ตัดพอดีเลยอยากนี่ปล่อยเลย
ทีนี้เนาะพอเราจะไปส่วนนั้นเนาะ ตัดให้พอดีกับขอบ อย่างนี้ ถ้าเราตัดพอดีกับขอบกดยังไงมันก็จะไม่เจ็บเพราะเล็บมันพ้นเนื้อมาแต่ถ้าเกิดเล็บมันอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางกดยังไงก็เจ็บเพราะว่ามันมาชนกับหนัง แล้วก็เวลาที่เราจะเอาขี้เล็บออกเนาะคะ เวลาหนูจะเอาขี้เล็บออกหาเหล็กเนาะ เขี่ยเถอะ เอ๊ะ ข้างนี้หนูเคยอักเสบไหม
น่าจะเคยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นร่องรอยของเนื้อบวม
ครับแต่มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนข้างเนี้ย บางทีผมก็ตัดออกตรงมุมๆครับ
นี่นะคะ เวลาจะเอาขี้เล็บออก เขี่ยอย่างงี้
อืม
แต่มันเหมือนมัน ฝังมานานเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้พี่เอ็มแต่งให้
ครับ
เพราะว่า มันติด อันนี้นะ ถ้าพี่เอื้อมตัดไปแล้ว หนูก็เลี้ยงเล็บออกมาตรงเนี้ยได้ เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะพี่เอื้อมจะเอาช่วงของเล็บตรงเนี้ยค่ะ ให้มันเชื่อมเข้ากับเล็บอันนี้ และเล็บมันก็จะยาวออกมาได้ แต่อันนี้ที่พี่เอื้อมจะเอาออกก็เพราะว่า หนูเหมือนแบบปล่อยไว้นานมันก็จะทำให้เรามีกลิ่นเท้า อันนี้ที่พี่เอื้อมต้องตัดอย่างนี้ เพราะว่าพี่เอื้อมจะเอาคราบสีดำของน้องออกเนาะ
ครับ
เพราะถ้าน้องเอาไว้เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเท้านะคะ เยอะไหม
เยอะ
เสร็จยังคะ?